สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูน้ำในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ อ่าที่นักเรียนเห็นตรงหน้าต่อไปนี้นะคะ น่าจะพอคาดเดาได้แล้วใช่ไหมล่ะว่าครูน้ำจะมาในเรื่องอะไรนะคะ ในวันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องราวของคำยืมภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะอ่าและในวันนี้เนาะจะเป็นเรื่องราวของคำยืมในภาษาเขมรนั่นเองค่ะ เมื่อพูดถึงภาษาเขมรนักเรียนอาจจะคิดภาพว่าเป็นภาษาที่ใช้ในประเทศกัมพูชาอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ จริงๆไม่ใช่นะคะ ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงเนาะคำว่าภาษาเขมรในที่นี้นะคะ ไม่ได้แปลเฉพาะว่าเป็นภาษาที่อยู่ในภูมิภาคหรือในถิ่นของประเทศกัมพูชาอย่างเดียวเนาะ ยังรวมไปถึงนะคะ ภาษาที่เป็นภาษาของชาวมอญด้วยในบางกรณีนะคะอ่ะเพราะภาษามอญเนี่ยอะถ้าเราคิดภาพความมอญนักเรียนน่าจะคิดถึงฝั่งทางเมียนมาฝั่งทางพม่าใช่ไหมคะ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนั้นนะ การกลืนภาษาเนี่ยนะคะเขาเรียกเป็นการโดยรวมเนาะเพราะฉะนั้นภาษาเขมรที่หมายถึงเนี่ยก็ไม่หมายถึงแค่ของกัมพูชาอย่างเดียว ยังหมายถึงชาวมอญที่เข้ามาแทรกแซงอยู่ในระบบภาษาของคำยืมภาษาเขมรด้วยนะคะ เป็นบางกรณีเป็นบางคำนะคะอ่า เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เนาะว่าคำยืมภาษาเขมรเนี่ยมันจะมีหลักการยังไง และเอ่อมันจะมีความแตกต่างจากภาษาคำยืมอื่นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามารู้พร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยจ้า อ่า คำยืมภาษาเขมรนะคะ เป็นคำภาษาโดดนะจัดอยู่ในตระกูลของมอญเขมรนะคำดั้งเดิมส่วนใหญ่เป็นคำพยางค์เดียวก็คือเป็นคำโดดเหมือนคำไทยเลยนะคะ ก็คือเป็นคำที่มีความหมายตัวเองอยู่แล้วเนาะ ถือเอาการเรียงคำเข้าไปอยู่เนี่ยเป็นสำคัญเช่นเดียวกับภาษาไทย แต่มีลักษณะบางอย่างแตกต่างไปจากภาษาไทยนะคะอ่าอันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะของของการพูดถึงลักษณะของภาษาเขมรนะคะ ก็คือ อ่าเป็นการบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคำเขมรนะคะที่เข้ามาในไทยเนี่ยเป็นคำโดดก็คือเป็นคำพยางค์เดียวเหมือนกับเราเลย เหมือนเรามีพ่อมีแม่อย่างนี้ใช่ไหมก็คือเป็นพยางค์เดียวมีความหมายตัวเองนะคะ พ่อแม่ก็เราก็รู้แล้วนี่ว่า ถ้าพูดมาอย่างนี้อ่ะพ่อก็หมายถึงอะไรล่ะ พ่อก็หมายถึงคนที่กำเนิดเรามาใช่ไหมที่เป็นฝั่งผู้ชาย แม่ก็เป็นคนที่ให้กำเนิดเรามาที่เป็นฝั่งของผู้หญิงอ่ะก็คือมันมีความหมายตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะภาษาเขมรก็เช่นกันค่ะเดิมแล้วเนี่ยมันเป็นคำโดดนะคะที่ที่ถูกนำมาเข้ามาปรับเปลี่ยนนะคะในระบบภาษาของประเทศของภาษาไทยนะคะในบางครั้งก็ยังจะมีเป็นคำโดดอยู่ หรือในบางกรณีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะแต่ว่ายังคงรูปคำไว้เหมือนเดิม ยังคงเสียงไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นการรักษารูปของภาษาเขาเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ และคราวนี้เนี่ยมันจะมีหลักในการสังเกตเนาะว่าคำภาษาเขมรที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย มันเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงเนาะกับภาษาอื่นๆเนาะครูนำก็เชื่ออีกแล้วว่านะคะ คำที่ครูนำมาเสนอเนี่ย หลายๆคนอาจจะคิดว่าอู้คุณนำเป็นภาษาเขมรเหรอ นี่คิดว่าเป็นคำภาษาไทยมาตั้งนานเลยนะ นึกว่าเป็นของไทยแท้ซะอีก เดี๋ยวเรามาดูกัน คุณนำเชื่อว่านักเรียนจะต้องมีแบบ อู้จริงเหรอ อย่างนี้แน่นอนนะลองมาดู เลิฟๆก่อนเลยจ้ามา หลักการสังเกตนะคะ อันนี้จะหลายข้อหน่อยเนาะมันจะหลายข้อกับภาษาจีนภาษาอังกฤษหน่อยเนาะที่ผ่านผ่านมานะคะ หลักการสังเกตภาษาเขมรนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า มักจะสะกดด้วยจอจานยอหญิงรอเรือลอลิงนะคะ เช่นเสด็จบำเพ็ญ กำธร ทักกล ตรัสเป็นต้นนะคะอ่ะพอพูดมาถึงขนาดนี้แล้วนักเรียนจะสังเกตว่าอุ๊ย มันดูเป็นคำที่ดูเป็นราชศัพท์ดูเป็นคำชั้นสูงใช่นักเรียนนะคะมันจะอยู่หลักต่อไปนะคะอ่านักเรียนจดจดจำจดจำหลักการนี้ไว้นะนะคะอ่านะคะ ด้วยว่าภาษาเขมรเนี่ยนะคะอย่างที่เรารู้กันอยู่เนาะมันจะมีความ เขาเรียกว่าจริงๆภาษาเขาเป็นภาษาที่สวยมากเลยนะคุณนำคิดว่ามันดูแบบไพเราะเพราะพริ้งมากเลยอ่ะ อืมภาษาเขมรถือเป็นหนึ่งในภาษาที่มีความสวยงามนะคะอ่าเวลาออกเสียงเวลาเปล่งเสียงเนี่ยมันดูสง่านะคะอ่าอย่างเช่นคำแบบเผด็จอย่างเงี้ยก็เหมือนกับอืม มันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการบำเพ็ญก็หมายถึงแบบที่แบบเอ้ยพอเราพูดถึงคำนี้ปุ๊บนั่นก็นึกถึงแบบแน่นอนเลยว่าในหัวต้องนึกถึง นักบวชนักพจน์พระพระฤาษีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะเออนะ ต่อมาค่ะข้อสองมักเป็นคำควบกล้ำนะคะ เช่นไกลขังปรุงนะคะอ่า พวกนี้เนาะถือเป็นคำภาษาเขมรนะคะเพราะภาษาไทยแท้อย่างที่บอกไปเนาะเราจะไม่มีนะคะไม่มีคำควบกล้ำ ไม่มีเสียงควบนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นฝั่งทาง ภาษาเขมรภาษาบาลีสันสกฤตนะที่จะมีการเอาควบกล้ำเข้ามาใช้นะคะคำไทยแท้เนี่ยจะไม่มีการควบกล้ำนะคะรวมไปถึงอักษรนำด้วยนะคะอ่าพวกที่เป็น เสียงนำทั้งหลายอ่ะอ่าพวกที่มีเสียงหอเสียงอะไรนำอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้ก็จะไม่ใช่คำภาษาไทยแท้นะคะจะเป็นคำยืมภาษาต่างประเทศซะมากกว่านะคะ หนึ่งอันนั้นก็มีภาษาเขมรด้วยเนาะที่มีการใช้อักษรนำนะคะต่อมาค่ะสามนะคะมักจะใช้บัง บันบัมนะคะนะ บังบัมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเอามาจากภาษาเขมรนะคะซึ่งเอามาใช้ในประเทศไทยแต่กรณีที่เป็นบัมนะคะอ่า อ่า เป็นบันอย่างเงี้ยนะคะอ่าบันเนาะ ถ้าเป็นรอหันนะคะถ้าเป็นบันรอหันตรงนี้จะเป็น อ่าภาษาบาลีสันสกฤตซะส่วนใหญ่นะถ้าเป็นภาษาเขมรเนี่ยจะเป็นบันหันอากาศนอนหนูนะลูกนะคะอ่านี่อันนี้บอกไปก่อนเนาะเพราะว่ามันจะไปสืบเนื่องในกรณีของวิดีโอต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ อ่านำหน้า เขาจะใช้คำสามคำนี้นะคะคือบังบันบัมเนี่ยนำหน้าเนาะเรามาดูตัวอย่างก่อนเลย บังนะคะก็เช่นบังคับบังคมบังเหียนบันเกิด อ่าบางคนบางอาจอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือพวกนี้ถือเป็นคำภาษาเขมรหมดเลยจ้ะลูกนะคะบันละบันไดบันโดยบันเดินบันดาลบันลืออันนี้ก็ถือเป็นคำภาษาเขมรหมดเลยจ้ะลูกอุ้ยคุณนำครับบันไดก็เขมรเหรอคะใช่ครับบันไดก็เขมรค่ะลูกไม่ได้ของไทยแท้แต่อย่างใดนะลูกนะนะคะ บำละบำเพ็ญบำบัดบำเหน็จ บำบ่วงนี้เป็นต้นนะคะก็คือนี่แค่ตัวอย่างของคำนะคะอืมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยนะคะถือเป็นคำภาษาเขมรทั้งหมดเลยนะคะอ่ะถึงจะมีกรณีอย่างเช่นคำว่าบันไดนะคะ อ่าเราคุ้นเคยกันดีเนาะบันเดินบันอะไรเงี้ย บำนี่กะ บำบัดอย่างเงี้ยนะคะ มันดูรูปเหมือนเหมือนกับตรงกับคำไทยใช่ไหมคะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยอ่านักเรียนจำไว้เลยว่า ถ้าเป็นคำไทยแท้นะคะ นักเรียนต้องคิดถึงกรณีว่ามันเป็นคำโดดนะคะคือ มันจะออกเสียงพยางค์เดียวแล้วเข้าใจเลยนะคะ ถามว่าบัมเนี่ยบันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็สะกดตรงตามมาตราอยู่นะคะเพียงแค่ว่านะคะตราบใดก็ตามที่มันเปล่งเสียงออกมาสองครั้งปุ๊บ นักเรียนคิดพิจารณาในใจได้เลยว่ามันจะไม่ถือเป็นคำไทย มันจะถือเป็นคำยืมภาษาต่างประเทศแต่จะเป็นภาษาไหนก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่านี่ไงที่กำลังพูดถึงนะคะข้อที่สี่นะคะนิยมใช้อักษรนำเนาะที่กำลังพูดถึงในข้อที่สองไปแล้วเนาะว่า ถ้าเป็นคำไทยแท้เนี่ยจะไม่มีการใช้ควบกล้ำและอักษรนำใช่ไหมคะอ่าอันนี้เรามาพูดถึงในข้อสี่นะคะข้อสี่คือเขาบอกว่ามันจะเป็นการใช้อักษรนำเช่นคำว่าสนุกนะคะ เพราะคำว่าหนุกเนี่ยหนุกมันจะมีหอหีบนำหน้าเนาะจะมีเสียงหอหอนำนออยู่ใช่ไหมคะสนานนี่ก็เป็นหอนำนอเสด็จอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อ่าเสด็จไม่ถือเป็นอักษรนำเนาะเพราะไม่มีอันนี้เนาะอ่าถนนอ่าหนนเฉลียวอย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่าอันนี้ก็คือเป็นพวกเสียงที่มีหอนำเนาะอันนี้ขออนุญาตผิดพลาดนิดนึงเนาะตรงคำว่าเสด็จนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่อักษรนำนะคะ อ่ามันถือมันถือเป็นอักษรอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อห้านะคะคำเขมรส่วนมากเนี่ยเป็นราชาศัพท์นะคะอ่าก็คือ คำที่พระมหากษัตริย์อ่าทรงใช้นะคะก็คือคำที่เราพูดถึงกับพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะเราเรียกว่าราชาศัพท์นั่นเองนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะคำที่นำมาใช้เนี่ยก็จะเป็นภาษาต่างประเทศหมดเลยนะคะเป็นคำยืมนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาเขมรค่ะบาลีสันสกฤต นะคะชวามาลายูก็มีนะคะอ่า และคราวนี้เนี่ย พอมาเป็นราชาศัพท์ปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่นั้นเนี่ยนะคะจะเป็นภาษาเขมรนะคะที่นำมาใช้เช่นขนงนะคะ ขนงขเนยขนองเสวยบรรทมเสด็จโปรดอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะอย่างขนงเนี่ยแปลว่าคิ้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะจริงๆไม่คำเขมรเลยนะลูกนะขเนยแปลว่าหมอนอย่างเงี้ยค่ะเสวยแปลว่ารับประทานอย่างเงี้ยบรรทมนอนอย่างเงี้ยนะคะก็คือ เป็นคำ ที่ยืมมาจากภาษาเขมรเลยแล้วมาใช้ในราชาศัพท์นะคะ ถามว่าทำไมต้องเอาไปใช้ในราชาศัพท์เออทำไมราชาศัพท์จำเป็นต้องใช้คำยืมล่ะคุณครู ในเมื่อคำไทยก็มีทำไมมัน แน่นอนเลยครับว่าเราต้องการแบ่งแยกนะครับ จากกรณีนี้นะคะมันจะอยู่ในเรื่องระดับของภาษานะคะ การที่คนเราทั่วไปนะสามัญชนทั่วไปพูดออกมาอย่างเงี้ยนะคะ อ่าเราก็สามารถเข้าใจกันได้ดีอ่าได้ดีอยู่แล้วถูกไหมลูกก็คือ เราพูดกันเราเข้าใจกันแต่คราวนี้พอไปถึงพระมหากษัตริย์ปุ๊บ เรายกระดับบุคคลนะคะขึ้นไปอยู่ระดับสูงแล้วเนี่ย เราจะเขาใช้ทุกอย่างเหมือนกันเราก็ไม่ได้ใช่ไหมคะรวมไปถึงภาษาที่ใช้เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ภาษามันสามัญชนได้แล้วก็คือเราต้องยกระดับทางภาษาขึ้นมาอีกเขาก็เลยจำเป็นจะต้องยกเอาภาษาอื่นๆนะคะที่เป็นคำยืมเนี่ย กลั่นกรองออกมาแล้วเนี่ยเอาไปใช้ในระบบ ของราชาศัพท์นะคะเพื่อให้แตกต่างจากสามัญชนทั่วไปในการเรียกขานเนาะก็อย่างที่บอกไปเนาะภาษาเขมรก็เป็นหนึ่งในในภาษาที่ถูกเลือกไป เนื่องด้วยอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะว่าภาษาเขมรเนี่ยถือเป็นภาษาที่มีความสวยงาม มีความเป็นเอกลักษณ์มีความสง่างามในตัวของภาษาจึงถูกหยิบยกนะคะขึ้นเอาไปใช้ในระบบของคำราชาศัพท์นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะข้อหกนะคะบอกว่ามักจะแผงคำได้เขาบอกการแผงคำก็คือการที่เราเปลี่ยนเสียงของ ของเอ่อพยัญชนะหรือของคำหน้านะคะให้มันเปลี่ยนอีกเสียงหนึ่งได้เนาะเช่นคำว่าอะไรบ้างล่ะ จากเสียงขอไข่นะคะเป็นเอ่อจากเสียงขอเป็นเสียงกะเป็นต้นนะคะก็คือจะเป็นขะเป็นจากขะเป็นกะอย่างนี้เป็นต้นนะคะจากขะเป็นกะอย่างนี้เป็นต้นเนาะจากเสียงคอเสียงคอเอ่อออกคอก็มีเนาะขอโทษด้วยนะคะอ่ะจากเสียงคอไข่เป็นเสียงกะเช่นอะไรล่ะขดานนะคะขดานก็เป็นกระดาน ขจอกก็เป็นกระจอกนี้เป็นต้นนะคะคือเปลี่ยนเนาะเพราะในภาษาเขมรอย่างเงี้ยนะคะคำว่ากระดานเนี่ยเขาจะเรียกว่าขดาน กระจอกเขาเรียกว่าขจอกก็คือเปลี่ยนเสียง รวมไปถึงคำว่ากระโดดนะคะก็คือกระโดดด้วยนั่นเองเนาะคือมีเยอะนะลูกกระดาษอย่างนี้ก็ใช่ในภาษาเขมรเรียกขดาษนะคะ ถ้าเราจะเข้าใจระบบภาษาเขมรมากขึ้นนักเรียนเอาคำว่ากะ เปลี่ยนกะเป็นขะ เออเป็นขะ ก็จะสามารถรู้ระบบภาษาของเขมรว่าเออเขมรก็ใช้คำอย่างนี้นะอย่างนี้เป็นต้นเนาะลูกนะต่อมาค่ะพอพึ่งแผงเป็นประนะคะก็คือพวกผะเป็นประเช่น ผสมเป็นประสมผจญเป็นประจนนะคะอันนี้ เสียงผะเนี่ยเรายังถือว่าใช้ในภาษาไทยอยู่นะยังถือว่าเรายืมเรายืมมาใช้รูปแบบเดิมอยู่นะเพราะว่าอะไรคะ คำว่าผสมเนี่ยเราก็ใช้ถูกไหมคะประสมเราก็ใช้และสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันนะคะก็คือการที่นำ ของแต่สองสิ่งนะคะขึ้นไปเนี่ย มาผนวกเข้าหากันนะคะก็จะใช้ทั้งผสมทั้งประสมด้วย ส่วนผจญกับประจนนะคะอันนี้เราก็ยังใช้อยู่เนาะส่วนใหญ่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่าผจญมากกว่าใช่ไหมมากกว่าประจนเนาะเนื่องด้วยคำนี้นะคะจะถูกนำไปใช้ในระบบของวรรณคดีก็คือการแต่งคำประพันธ์นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะอ่าจากประเป็นบันเนาะอันนี้คุณนำพูดไปถึงคำบันที่ผ่านมาเนาะพวกบางบำบันใช่ไหมคะ ถ้าบันส่วนใหญ่เนี่ยให้เรานึกถึงว่าเป็น ภาษาบาลีสันสกฤตถูกไหมคะแต่คราวนี้บางกรณีนะคะมันจะมีการใช้ในภาษาเขมรด้วยเช่นคำว่าอะไรคะประทมเป็นบรรทมประจุเป็นบรรจุนะคะประจงเป็นบรรจงนะคะแต่ถ้าว่าพวกนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นประทมนะคะ ประทมเราก็ยังใช้อยู่นะคะเราก็ใช้เป็น เป็นอันนี้อยู่นะคะเป็นระบบของของภาษาไทยอยู่นะคะก็คือนำมาใช้ทั้งรูปอยู่ ต่อให้เปลี่ยนเป็นบรรทมได้นะคะประทมก็ยังใช้อยู่ ประจุกับบรรจุเราก็ยังใช้ทั้งคู่อยู่นะคะถึงจะเปลี่ยนเสียงไป ประจงเป็นบรรจงเราก็ใช้ทั้งคู่อยู่ทั้งประจงทั้งบรรจงนะคะก็คือจะเปลี่ยนรูปไปยังไงก็ช่างเนาะแต่ไทยเราก็ยังถือว่าใช้ทั้งคู่นะคะไม่ได้ทิ้งอะไรอันนึงไปเลยนะคะ ประทมก็ยังใช้ บรรทมก็ยังใช้นะคะก็คือยืมมาใช้ รักษารูปได้แปลงแผงได้แต่ก็ ใช้ทั้งรูปแปลงทั้งรูปเดิมอยู่ดีนะคะอันนี้ก็คือรูปแบบหนึ่งของการที่เรายืมยืมมาใช้นะคะและก็รักษา รักษารูปศัพท์ของภาษาเขมรเอาไว้ด้วยนะคะ อ่ามาถึงข้อที่เจ็ดและข้อที่แปดนะคะเป็นสองข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อเจ็ดบอกว่า เป็นคำที่สามารถแผงรูปได้โดยใช้เสียงอำนะคะอ่าก็คือแต่เดิมเนี่ยอย่างที่คุณน้ำบอกไปนะคะคำเขมรเนี่ยเป็นคำโดดนะคะก็คือมีเสียงเดียวนะคะและสามารถมีความหมายได้เลยนะคะโดยไม่ต้องใช้พยางค์อื่นเนาะคือเปล่งมาครั้งเดียวแล้วเราสามารถรับรู้ได้นะคะเหมือนคำไทย แต่คราวเนี้ยพอเรายืมเข้ามาใช้ใช่ไหมคะเราก็อยากสร้างความแตกต่างอะเนาะ ก็เลย เติมเสียงอำในพยางค์หน้าเข้าไปนะคะแผงเสียงพยางค์หน้าให้เป็นเสียงอำนะคะเพื่อให้มันเกิด คำใหม่ขึ้นมานั่นเองเนาะอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างล่ะตรวจนะคะตรวจก็แผงใหม่เป็นตำรวจอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะตำรวจเป็นภาษาเขมรนะลูกนะ เกิดเป็นกำเนิดนะคะอ่ะ กรณีอย่างนี้คุณนำค่ะก็คำว่าเกิดมันเป็นคำเดียวแล้วมันไม่มีตัวอื่นเลยนะคะเออทำไงดีนะคะกรณีที่เป็นสระเออนะคะถ้าเป็นเสียงถ้าเป็นเสียงในนะคะ อ่าถ้าเป็นเสียงเสียงในตัวเดียวก็คือเป็นพยางค์เดียวโดดๆเลยอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ก็คือเราจะดึงตัวพยัญชนะต้นที่ออกเสียงออกมาเช่นคำว่าเกิดใช่ไหมคะ ก็ดึงเสียงกอไก่มาผสมกับสระอำเป็นคำว่ากรรมใช่ไหมคะคราวนี้ มันจะเหลือช่องว่างใช่ไหมคะตรงเสียงเดิมของมันก็คือกอไก่หายไปแล้วทำไงดีล่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเติมนะคะจะเติมตัวนอหนูเข้าไปนะคะหรือใช้ในกรณีบางครั้งจะเป็นการเติมตัวอักษรต่ำเดี่ยวเข้าไปนะคะอ่าอันนี้ก็ก็คือเป็นกรณีกรณีไปเนาะเนาะพอเราดึงเสียงกลางออกมาก็ เสียงมันจะขาดใช่ไหมก็ตบเอานอหนูเข้าไปซะให้เสียงมันครบเป็นสองเสียงนะคะจากเกิดก็จะกลายเป็นกำเนิดนะคะอ่า ต่อมาค่ะเสร็จนะคะเสร็จก็แปลงร่างเป็นสำเร็จนะคะอันนี้เนาะมันกรณีนี้ก็คือเนื่องด้วยมีตัวรอเรือค้ำอยู่แล้วนะคะรอเรือเป็นอักษรต่ำเดี่ยวอยู่แล้วจึงไม่จำเป็นจะต้องเอานอหนูเข้าไปแทรกเพราะนางสามารถแปลงออกมาแล้วมีเสียงได้นะคะแค่ดึงสอเสือออกมาใส่สระอำเท่านั้นนะคะอ่าก็จากเสร็จก็จะกลายเป็นสำเร็จนั่นเองนะจ๊ะเดินนะคะก็จะกลายเป็นดำเนินนะคะอันนี้ก็จะเหมือนกับกรณีของคำว่าเกิดก็คือดึงดอเด็กออกมาแล้วเอา นอหนูนะคะที่เป็นอักษรต่ำเดี่ยวเนี่ยตีตบเข้าไปนะคะเพื่อให้เกิดเสียงที่สองนั่นเองค่ะต่อมาค่ะข้อแปดนะคะมักออกเสียงอะนะคะ เป็นสระอะมักออกเสียงอะ โดยเป็น อักษรสูงนะคะก็คือ ใช้ในกรณีที่ว่าเนาะ ผสมคำแล้วเนี่ยถ้าเป็นอักษรสูงนะคะเขาจะออกเสียงเป็นอะแต่ไม่ประวิสัญชนีนะคะก็คือ ให้อ่านออกเสียงอะแต่ไม่มีสระอะเอออันนี้เรียนเข้าใจเนาะก็คือมีเสียงอะอยู่อยู่ซ่อนอยู่แต่ไม่มีรูปอะนะคะเช่นคำว่าอะไรบ้างล่ะขบวนนะคะชงน ผจญ สังรานฉลามทางไหน ขนบ ชวีขจีนะคะอันนี้ก็คือเป็นคำภาษาเขมรหมดเลยนะคะนักเรียนจะสังเกตว่าข้างหน้าเนี่ยจะเป็น อักษรสูงหมดเลยนะคะอ่าเป็นอักษรสูงทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขอไข่ชอชิง ขอพึ่งสอเสือนะคะอ่าทอถุงนี้เป็นต้นเนาะเป็นอักษรสูงหมดเลยค่ะ อ่าซึ่งพวกเขาเนี่ยค่ะจะเอามา ถูกผสมอยู่คำหน้านะคะโดยมีเสียงอะนะคะแต่ไม่ปรากฏรูปอะนะคะก็คืออ่านออกเป็นเสียงอะแบบไม่ประวิสัญชนีนั่นเองนะคะอันนี้ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของภาษาเขมรนะคะถ้านักเรียนไปเจอรูปแบบนี้นะคะอ่านักเรียนก็ตีความได้ว่าเอ้ยคำนี้มาจากเขมร คำนี้มาจากภาษาเขมรแน่ๆเช่นคำว่าอะไรบ้างอะ ถนนถนนก็มีถอถุงข้างหน้าใช่ไหมคะถอถุงนอหนูนอหนูใช่ไหมลูกนะข้างหน้าก็ออกเสียงเป็นถะใช่ไหม เป็นอักษรสูงด้วยถอถุงใช่ไหมคะขนมอย่างเงี้ยนะฮะขนมก็มีเสียงขะถูกไหมคะก็ขอไข่เป็นอักษรสูง ข้างหลังก็เป็นหนมอ่าเพราะเป็นเสียงอักษรนำอยู่แล้วถูกไหมคะอันนี้ก็ถือเป็นภาษาเขมรทันทีนะจ๊ะ อ่าคราวนี้ลองมาดูตัวอย่างของคำเนาะอันแรกเลยนะคะฉลามนะคะฉลามที่เป็นภาษาเขมรนะคะอ่าเรายืมมาใช้ ที่เขมรก็ยังอ่าที่ประเทศกัมพูชานะคะกัมพูชาก็ใช้เรียกเหมือนเรานี่แหละนะคะฉลามนะคะอ่าแต่ถ้าคำว่าปลารู้สึกจะใช้คำว่าไตรนะคะไตรฉลามคือปลาฉลามนะคะอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่าตำรวจเนาะตำรวจกับตรวจนะคะจริงๆนะ สองอันนี้เป็นคำเดียวกันอย่างที่น้ำบอกไปนะคะคือเดิมเนี่ยเราใช้คำว่าตรวจใช่ไหมคะ แล้วพอเข้าไทยปุ๊บเนี่ยนะคะเราก็เพิ่มระบบเสียงอำเข้าไปข้างหน้านะคะอ่าจากตรวจก็เลยเป็นตำรวจนั่นเองค่ะ อ่าเชอนะคะอ่ะอันนี้นักเรียนน่าจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่เนาะแต่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกับพยัญชนะไทยใช่ไหมล่ะตัวชอเชอนะคะเชอตัวนี้นะแปลว่าต้นไม้นะลูกนะเชอแปลว่าต้นไม้นะคะเพราะฉะนั้นชอเชอนะคะเป็นอักษรยืมนะคะเราไม่ยืมแค่คำนะลูกเรายืมอักษรมาด้วยนะคะชอเชอนะคะเป็นอักษรยืมมาจากภาษาเขมรนั่นเองเนาะซึ่งเรายืมมาใช้ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะอุ้ยเนิ่นนานมาแล้วหลายร้อยปีมาแล้วด้วยนะคะที่เรายืมมาใช้นะคะอืมเพราะคำว่าเชอเนี่ยเดิมเนี่ยใช้เรียกต้นไม้นะคะเช่นเชอปรางนะคะที่นักเรียนรู้จักกันเนาะเชอปรางแปลว่าต้นมะปรางนะคะอ่าอะไรอีกอะที่ใช้คำว่าเชอได้อีกอ๋อเชอเอมคือต้นเอมนะคะแต่เวลาเราเรียกอย่างเงี้ยเราเรียกเป็นเชอเอมเชอเอมจนชินปากไปแล้วมันก็จะกลายเป็นชะเอมนะคะอ่าในภาษาไทยก็จะกลายเสียงเป็นชะเอมทันทีเนาะอันนี้ก็ถือเป็นตัวอย่างของคำเนาะที่ใช้คำว่าเชอนำหน้าเมื่อก่อนนะคะอืมเชอแปลว่าต้นไม้นะลูกนะขบวนนะคะอ่าขบวนก็คือการจัดคนหลายๆคนเข้ามาเดินหรือเข้ามาทำกิจกรรมนะคะอ่าเราจะเรียกว่านี่คือการร่วมขบวนนะคะก็คือขบวนเนี่ยเป็นภาษาเขมรนะจ๊ะกระบือนะคะหรือควายนะคะเอานักเรียนค่ะคุณคุณนำคะเอ่อควายเป็นภาษาเขมรนะคะใช่ค่ะควายเป็นภาษาเขมรอยู่แล้วด้วยค่ะและพอแปลเป็นไทยนะคะเราจะยกคำว่ากระบือเข้ามาอีกนะคะก็คือจะยังไงก็ช่างค่ะเรียกยังไงก็เขมรเหมือนเดิมค่ะจากกระบือหรือจากควายนะคะก็เป็นภาษาเขมรทั้งคู่นะลูกนะอ่าเพราะว่าที่เขมรเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะว่าในประเทศกัมพูชานะคะเขาก็จะมีคำเรียกเนาะแต่เขาก็ไม่เรียกว่าเป็นกระบือนะคะเขาจะมีระบบเสียงของเขาก็เลยเรียกอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมันจะใกล้เคียงกับคำว่ากระบือนะคะอ่าอย่างเช่นคำว่าควายเหมือนกันเนาะก็เป็นภาษาถิ่นของเขาด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่ายืมมาจากทั้งสองอันเลยนะคะอ่าต่อมาค่ะบวชนะคะบวชเป็นกับผนวดใช่ไหมคะอ่าอันนี้คือการลดเสียงลงไปนะคะก็คือแต่เดิมเนี่ยนะคะอ่ารูปคำเขมรเดิมคือคำว่าผนวดนะลูกนะคือตัวล่างนะคะพอพึ่งนอหนูวอแหวนชอช้างนะคะวอแหวนนี่เป็นสระอัวนะลูกนะผนวดนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยคำนี้นะคะเป็นการลดเสียงลงนะคะก็คือจากอักษรสูงให้กลายเป็นอักษรกลางแต่ในกรณีของอักษรกลางอย่างเงี้ยมันไม่มีเสียงขอเสียงพอถูกไหมคะอ่าเขาก็เลยลดให้เหลือกลายเป็นแค่เสียงบอใบไม้นะคะก็เหมือนกับกรณีเปลี่ยนจากผอพึ่งเป็นปะนั่นแหละนะคะอ่าแต่คราวนี้มันจะเป็นประหนวดมันไม่เพราะใช่ไหมลูกเขาเลยเปลี่ยนกลายให้เป็นเสียงบอใบไม้ก็คือจากผนวดกลายเป็นบวชนะคะบวชนี่คือตัวที่แปลงแล้วนะลูกนะส่วนรูปเดิมของเขาคือผนวดนะคะและคราวนี้ในกรณีอย่างนี้ใช่ไหมคะนักเรียนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่าบวชใช่ไหมคะบวชเนี่ยถูกเอามาใช้เป็นคำไทยสามัญก็คือเราสามารถพูดถึงกันทั่วไปได้นะคะส่วนผนวดเนี่ย ถูกยกเอาไปอยู่ในราชาศัพท์นะคะก็คือใช้ในกรณีของอ่าพระมหากษัตริย์นะคะหรือนะคะถูกนำไปใช้ในระบบของวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะก็คือจะใช้คำว่าผนวดในการบอกว่าเออเขาออกผนวดหรือเป็นต้นเนาะในหลักของศาสนาเนาะถ้าใครเคยอ่านพุทธประวัตินะคะก็คือเจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวดนะคะก็ยังถือว่าเป็นระบบคำของราชาศัพท์นะคะแล้วก็ยังเอาไปใช้ในวรรณกรรมและวรรณคดีนะคะ ผกาอ่าผกาแปลว่าดอกไม้นะลูกนะ ผกาเนี่ยนะคะอ่า อันนี้เรายืมมาใช้เลยนะคะเรายืมมาใช้เลยแล้วก็ไม่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรด้วยนะคะไม่มีการไปเติมปากกาไม่มีอะไรนะลูกนะเพราะว่า คำนี้มันถือว่ามันเป็นคำที่ น่าจะน่าจะคงคงความไพเราะไว้ได้อยู่แล้วคือไม่ต้องเปลี่ยนเสียงอะไรยืมมาใช้ก็ยืมมาทั้งดุนนั่นแหละแล้วก็เรียกเหมือนเขาด้วยนะคะที่กัมพูชาบางพื้นที่ก็ยังเรียกดอกไม้ว่าผกาเหมือนกับเรานะอ่ะก็คือใช้คำเหมือนกับเราเพราะว่าคือเราอ่ะยืมเขามานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังใช้รูปเดิมอยู่เราก็เราก็ยังใช้รูปตามเขาอยู่นะคะก็เลยทำให้เวลาที่พูดถึงผกาเนี่ยนะคะคนกัมพูชาก็เออก็ยังมีความเข้าใจอยู่บ้างนะคะ บำเพ็ญนะคะบำเพ็ญบำเพ็ญคือกรณีที่นะคะก็คือ ถ้าพูดถึงบำเพ็ญนั่นจะต้องถึงการออกบวชนักบวชพระฤาษีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าภาพที่ยังเห็นตรงหน้าก็คืออ่าอ่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะอันนี้เป็นภาพตอนที่อ่า องค์ท่านนะคะทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาก็คือการบำเพ็ญตัวเองให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะเพื่อหวังหาทางหลุดพ้นเนาะอ่า อันนี้ขออนุญาตสืบเนื่องไปจนถึงวิชาพระพุทธศาสนาด้วยเรื่องกันเนาะอ่าอันนี้ก็คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะที่มาเป็นอ่าบริพารของ ของพระพุทธเจ้าในตอนนั้นนะคะก็คือคอยบำเพ็ญดูแลนะคอยปฏิบัติดูแลในช่วงที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่นะคะแต่ทว่าพระองค์ท่านนะคะก็ไม่ได้หาทางหลุดพ้นได้จากวิธีนี้นะคะอ่าอันนี้ถือเป็นวิธีที่องค์ท่านเลือกแล้วเป็นทางที่ผิดนะคะอ่าแต่ แต่ทว่าเนาะในสุดท้ายเนี่ยพระองค์ท่านก็หาเส้นทางที่ถูกต้องได้นะจ๊ะอ่าคราวนี้เรามาพูดถึงคำว่าบำเพ็ญนะคะบำเพ็ญนะคะก็คือการที่ฝึกจิตนะคะเป็นกรณีของการฝึกจิตการฝึกสมาธินะคะเพื่อให้เกิด ความหลุดพ้นหรือเกิดความสุขใน เขาเรียกว่าในนิพพานผลเนาะแต่นิพพานไม่ไม่แปลว่าตายนะคะนิพพานแปลว่าความสงบนะลูกนะอ่าในนิพพานผลก็คือหาทางที่สงบนั่นแหละนะคะอ่านะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของคำที่มาจากภาษาเขมรนะคะบำเพ็ญอันนี้คือเราเอามาใช้ทั้งรูปนะคะเราเอามาใช้หมดเลยนะคะคำว่าบำเพ็ญ กระท่อมนะคะ กระท่อมก็คือที่ อ่า จะเรียกว่าเป็นบ้านหลังน้อยๆก็ได้เนาะ แต่ว่าจะไม่ถึงกับเป็นบ้าน เพราะว่าเขาไม่ได้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ เป็นเสมือนที่พักชั่วคราวนะคะ เป็นที่พักแค่ อ่า ครั้งครึ่ง อ่า เรียกว่าแค่ชั่วค่ำชั่วแรมก็ว่าได้เนาะ ก็คือเป็นที่พักผ่อนเป็นเสมือนบ้านหลังเล็กๆนะคะ ที่สามารถบรรจุคนเข้าไปพักผ่อนได้ แต่ไม่ได้มีอำนวยความสะดวกเนาะ กระท่อมนะคะ จะไม่นิยมการสร้างห้องน้ำนะคะ อ่า ก็คือเป็นเพียงแค่ที่พักแค่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเนาะ ไม่สามารถใช้เป็นพื้นที่อาศัยอยู่ชั่วตลอดชีพได้นะคะ กระท่อมนะคะ ก็ถือเป็นภาษาเขมรเหมือนกันนะคะ เรายืมมาใช้ทั้งหมดเลย ก็คือคำเขมรก็เป็นคำว่ากระท่อมนี่แหละนะคะ แล้วพอเข้าไทยปุ๊บนะคะ เราก็ยังใช้คำว่ากระท่อมอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนรูป ไม่ได้เปลี่ยนคำ ไม่ได้เปลี่ยนเสียงอะไรเลยเนาะ อ่า อันนี้เนาะ มันจะ แต่ถ้าถามว่า อ่า แล้วคุณนำบอกว่ากะมันเคยเป็นคำว่ากระท่อมมาก่อนหรือเปล่า อันนี้นะคะ กรณีนี้ก็มีจะบอกว่าเขาก็เรียกกระท่อมเหมือนกับเราอะเออ เพราะว่าที่เขมรเขาไม่เรียกว่ากระท่อมนะคะ คำนี้เป็นอีกหนึ่งคำที่ถูกนำมายกมาใช้ทั้งดุ้นเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเสียงนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงอะไรเนาะ เพราะที่เขมรไม่มีคำว่าขะท่อม มีก็เป็นกระท่อมเหมือนเรานะคะ อ่า คำว่าขะ อันนี้ก็จะไปอยู่ในอีกกรณีอื่นๆต่อไปนะคะ อีกในกรณีอย่างกระโดดก็เป็นกระโดด กระดาษเป็นกระดาษ นี่เป็นต้นก็คือพวก อ่า อักษรที่เป็นดอเด็กทั้งหลายเลยนะคะ อ้าว กระเดิด <laughs> อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงกลับมาก่อนนะคะ ขนุนนะคะ ขนุนนะคะ ผลไม้ที่เรารู้จักกันดีนะคะ ขนุนนะคะ ก็ถือเป็นภาษาเขมรนะลูกนะ เพราะว่าเราก็ยืมมาใช้เนาะ พวกขะขะขะทั้งหลายแหละเนาะ ขนุนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ถูกนำมาใช้นะคะ ก็คือยืมมาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่เปลี่ยนเสียง ไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ก็คือใช้แบบนี้เลยนะคะ ยืมมาแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนั่นแหละนะจ๊ะ อ่า อ่า สำหรับวันนี้เนาะ อันนี้ก็แค่ตัวอย่างนะคะ สำหรับคำที่ยืมมาจากภาษาเขมรนะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ ผู้เรียนทุกคนมาณที่นี้ด้วยเนาะ อ่า แล้วก็ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอไปนะคะว่า นักเรียนจะสังเกตว่าภาษาเขมรกับภาษาไทยเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ มันมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะคะ จนบางครั้งเนาะทำให้เราอาจจะสับสนว่าอันไหนคำไทยอันไหนคำเขมรนะคะ อันนี้คุณนำขอฝากไว้เนาะว่าถึงเรื่องระบบของภาษานะคะ เนื่องด้วยภาษาไทยกับภาษาเขมรเนี่ยถือเป็นภาษาในภูมิภาคเดียวกันนะคะ จึงนะคะ จึงจะบอกว่าอ่าคำที่นำมาใช้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เราจะถือว่าเป็นภาษาเขมรซะทั้งหมดอย่างที่บอกไปก็ไม่ถูกเพราะว่ามันมีคำมอญกึ่งเข้ามาด้วยใช่ไหมคะอ่ะอย่างไทยเราเนี่ยก็จะบอกว่าเอ๊ะคำนี้เป็นคำไทยแท้นะ แต่มองในมุมนึงปุ๊บอ่ะเขมรก็มีเหมือนกับเราอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คืออันที่จริงแล้วเนี่ย เราจะจะบอกว่าภาษาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันอยู่ในภูมิภาคที่ติดกันเนี่ยนะคะ อย่างเช่นเรากับกัมพูชาอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ ภาษามันก็จะใกล้เคียงกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าคำยุงคำยืมนะคะ ภาษาเขมรภาษาชวามาลายู ซึ่งจะอยู่ในของมาเลเซียนะคะ ของอินโดนีเซียอย่างนี้เป็นต้นเนาะ มันจะเป็นของเขาซะทั้งหมดมันก็ไม่ถูก จะบอกว่าเป็นของเราทั้งหมดมันก็ไม่ถูกเพราะอะไรคะจริงๆแล้วเนี่ยภูมิภาคใกล้เคียงกันระบบภาษามันก็จะคล้ายๆกัน มันก็จะเหมือนๆกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่า จะบอกว่า เราเป็นเจ้าของภาษาทั้งหมดก็ไม่ถูก จะบอกว่าเขมรเนี่ยเป็นเจ้าของภาษาที่เราเอามาใช้ทั้งหมดก็ไม่ถูกนะคะ ให้มองว่ามันเป็นภาษาในระบบภูมิภาคเดียวกัน ใช้มาร่วมกันนะคะ อันนี้จะทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้ง่ายกว่าเยอะเลยนะคะ ถ้าเรามัวแต่มาเพ่งเล็งว่าอันนี้เขมรนะ อันนี้ไทยนะ อย่างนั้นนักเรียนก็จะสับสนนะคะ ให้พยายามมองว่ามันเป็นภาษาในภูมิภาคเดียวกันนะคะ ใช้เหมือนเหมือนกันคล้ายคลึงกัน อันนี้จะทำให้เราสามารถเข้าใจมันได้ง่ายขึ้นนะคะ เออ สำหรับวันนี้นะคะ คุณนำก็ขออนุญาตนะ จบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่เนาะในเรื่องราวของระบบภาษาคำยืมนี่แหละนะคะ แต่จะเป็นภาษาไหนนั้นนะ ฝากเรียนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ